สวัสดีครับ ผมกลุ่มเว่นนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการหาค่ายังโมดูลัสในเส้นลวดทองแดง ค่ายังโมดูลัสก็คือค่าที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นกับความเครียด เป็นค่าที่บ่งบอกระดับความแข็งแกร่งของวัสดุ ซึ่งค่ายังโมดูลัสนั้นมีประโยชน์ในการคำนวณพฤติกรรมการรับแรงของวัสดุ เช่น ใช้คาดคะเนความยืดหดของเส้นลวด ในขณะรับแรงหรือแรงดึง ซึ่งถ้าลองนำแรงที่กระทำต่อชิ้นงาน จะพบว่าชิ้นงานโลหะจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ ทางกลุ่มของเราจึงทดลองหาค่ายังโมดูลัสเพื่อคำนวณหาค่ายังโมดูลัสในชิ้นงาน วัตถุประสงค์นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นและความเครียดที่กระทำต่อเส้นลวดทองแดง ศึกษาเกี่ยวกับตัวแปรที่มีผลต่อค่ายังโมดูลัส ศึกษาการเสียรูปเมื่อได้รับแรงดึงในทิศทางเดียว
อุปกรณ์ในการทดลอง หนึ่ง ลวดทองแดงไดมิเตอร์ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร สอง ซีแคลมป์ สาม ไม้เมตร สี่ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ห้า เทป หก กรรไกร เจ็ด ตลับเมตร แปด ตะขอ เก้า มวล สิบ รอก สิบเอ็ด เครื่องชั่งน้ำหนัก สิบสอง แท่นยึดลวด ขั้นตอนการ set up นะครับ นำรอกมายึดกับโต๊ะทดลอง นำแท่นมายึดไว้กับ ซีแคลมป์ที่อีกฝั่งของโต๊ะ และนำลวดมาทองแดงมาผูกไว้กับแท่นยึด ส่วนอีกด้านผูกไว้กับตะขอโดยวางผ่านรอก นำไม้เมตรมาวางไว้เทียบระยะ และนำเทปมาพันกับลวดทองแดงไว้เพื่อมาร์คตำแหน่งเริ่มต้น
และนี่คือภาพหลังจาก set up อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วครับ
ขั้นตอนการทดลองนะครับ สองรูปนี้คือรูปคร่าวๆที่เราทำการทดลองครับ เริ่มทำการทดลอง หลังจาก set up อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นำมวลมาผูกถ่วงไว้กับตะขอ และค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมวลขึ้นทีละ สองร้อยห้าสิบ กรัม จนเส้นลวดทองแดงเสียรูปหรือขาด แล้วบันทึกค่าน้ำหนักที่ทำให้ชิ้นงานเสียรูป และทำการทดลองซ้ำอีกสองครั้ง
วิธีการคำนวณนะครับ ความเครียดเนี่ยหรือว่าค่า stress ครับ เราจะใช้ F ส่วน A ครับ F เนี่ยคือแรงดึงครับ ส่วน A เนี่ยคือพื้นที่หน้าตัดครับ ส่วนความเค้นนะครับ หรือว่าค่า strain ครับ เราใช้ delta L ส่วน L ศูนย์ครับ delta L เนี่ยคือระยะยืดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่วน L ศูนย์เนี่ยคือค่าความเริ่มต้นความยาวเริ่มต้นครับ Young modulus นะครับ เราใช้ตัว stress ส่วน strain ครับ
ตารางการทดลอง และนี่คือค่าที่ได้ผ่านจากการคำนวณ Excel นะครับ กราฟความสัมพันธ์เปรียบเทียบระหว่าง Stress กับ Strain ครับ
สรุปผลการทดลองนะครับ จากผลการทดลองเนี่ยซึ่งทดลองเป็นจำนวน สาม ครั้งครับ และนำค่าระยะยืดของเส้นลวดมาเฉลี่ย และเข้าโปรแกรม Excel ครับ เพื่อให้สะดวกต่อการคำนวณค่า พบว่าค่า Young modulus นะครับของลวดทองแดงเนี่ยที่นำมาทดลองนั้น มีค่าประมาณ หนึ่งร้อยสาม จิกะปาสคาลครับ ซึ่งต่างจากค่าที่นำมาอ้างอิงเล็กน้อยครับ ที่มีค่า หนึ่งร้อยสิบ จิกะปาสคาล ซึ่งอาจเป็นผลมาจาก human error ตอนวัดระยะยืดของลวดครับ
และนี่คือสมาชิกทั้งหมดของกลุ่มเว่นนะครับ ผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่รับชมวิดีโอจนจบครับ